บนเส้นทางชีวิตผมเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ลำบากมาก เพราะเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยกำเนิดเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเป็นคนพื้นเพอยู่ที่อำเภอห้วยแถลง คุณพ่อเนี่ยเป็นอดีตกำนัน นะครับอำเภอห้วยแถลง และก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสจ.ที่เราเรียกกันนะครับ เป็น ประธานสภาคนที่2ของอบจ.ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจของท้องถิ่น ผมเองเนี่ยเกิดที่โคราชนี่แหละครับแต่ไปเติบโตที่ห้วยแถลงการศึกษาก็ เรียนที่โรงเรียนเก้งเต็ก เป็นโรงเรียนจีนนะครับอยู่ในตัวอำเภอ แล้วก็จากโรงเรียนเก้งเต็กเนี่ยก็ไปต่อที่โรงเรียนมณีราช จากโรงเรียนมณีราชก็ เดินทางเข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ตอนนั้นเขาเรียกว่ามศ1นะครับมศ1ก็ด้วย คุณพ่อเองเนี่ยเป็น นักการเมืองท้องที่นะครับเป็นกำนันเป็นนักการเมืองท้องถิ่นคือเป็นสจ.เนี่ยก็มีความคิดเห็นแบบโบราณว่า ลูกผู้ชายเนี่ยเวลาเติบโตขึ้นมาก็ จะเป็นเสาหลักให้กับบ้าน สืบทอดตระกูลก็อยากที่จะให้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่อำเภอห้วยแถลง เรียนต่อที่นั่นไม่อยากที่จะให้ลูกมาเรียนในตัวเมือง แต่ด้วยความต้องการนะครับผมเองก็อยากที่จะเข้ามาเรียนในตัวเมือง เหมือนกับญาติๆกันหลายคนก็จะส่งลูกส่งหลานเวลา เรียนระดับสูงขึ้นก็จะมาเรียนที่โรงเรียนในเมือง ก็คุณแม่ก็แอบพาผมมาเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา มาพักอยู่ที่หอพัก ของมาสเตอร์สุขมิตรนะครับเขาเรียกว่าตำแหน่งครูใหญ่ของโรงเรียนอัสสัมชัญตอนนั้นอยู่หอพักเนี่ย ก็ ไม่ค่อยได้กลับบ้านครับเพราะว่า ด้วยเหตุผลที่ คุณแม่เองก็คิดว่าถ้าเราเดินทางกลับบ้านบ่อยก็จะมีค่าใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งเวลามาเรียนหนังสือก็ต้องนั่งรถไฟจากห้วยแถลงเนี่ยมาลง ในตัวเมืองแล้วก็ต่อรถเมล์สาย7ในสมัยนั้นเนี่ยไปที่หอพักซึ่งอยู่ติดกับตัวโรงเรียนเอง ก็ด้วยความลำบากยากแค้นหลายอย่างก็คือ ในขณะที่ผมเองเนี่ยได้ จบจากโรงเรียนอัสสัม ใจจริงอยากจะไปเรียนสายหมอสายแพทย์เหมือนเพื่อนๆหลายคนที่เข้าไปเรียนกันแต่ด้วย การเรียนของผมเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดดีพอ ก็อยู่ประมาณสัก3กว่าๆนะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ คุณพ่อเองก็บอกว่าถ้าจะไปเรียนหมอไม่ให้เรียน ก็ให้ผมเรียนสายช่าง ก็เลยมาเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ก็เรียนช่างก่อสร้าง